ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจตด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ลุงเจตลอตโต้จะพาคุณผู้ชมมาขอโชคลาภ กับ เซียนแปะโรงสีกันนะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือเซียนแปะโง้ยกิมโคยเทียนกัวสื่อฮกนะครับ วันนี้จะขออนุญาต จุดธูปตัวเลขขอลาภจากเซียนแปะโรงสีกันครับคุณผู้ชมครับ เรามาอธิษฐานขอพรกับเซียนแปะ โง้กิมโคยเทียนกัวสื่อฮกกันนะครับคุณผู้ชม สาธุข้าแต่เซียนแปะโง้กิมโคยเทียนกัวสื่อฮก ขอให้ฟ้าประทานพรให้ข้าพเจ้าลุงเจตลอตโต้ และคุณผู้ชมทางบ้าน มีโชคลาภร่ำรวยในงวดนี้ด้วยเถิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุด ธูปตัวเลขเสี่ยงทายกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ เป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชม ที่จุดธูปตัวเลขขอโชคขอลาภแบบนี้นะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะได้เลขอะไร เผื่อเราจะได้มีโชคมีลาภร่วมกันครับงวดนี้ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับคุณผู้ชม กว่าธูปจะไหม้นะครับ กว่าจะได้เห็นตัวเลข ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวเลขค่อยๆจะโผล่ออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมอดใจรออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวจะได้ลุ้นกันแล้ว ว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกครับคุณผู้ชมพอดีไปไหว้สักการะมา แล้วเขาก็ให้มาเขาบอกว่า ให้เอาไปจุดแล้วอธิษฐานขอพรที่บ้านนะครับ ก็เลยลองเอามาทำดูครับผม เป็นเลขอะไรครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นเลขหนึ่งหรือเปล่าฮะ ต้องลุ้นให้หมดก่อนนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมหรือว่าเป็นเลขเก้าเอ่ย แต่ดูใกล้ๆแล้วน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ อดใจรอใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เพราะกว่าธูปจะไหม้หมดก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรครับ น่าจะเป็นเลขสองนะครับคุณผู้ชม มาชัดแล้วครับคุณผู้ชม สามตัวเต็มครบแล้วนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ห้าครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะครับ เลขที่จุดธูปได้วันนี้ไปตรงกับเลขที่ศาลเจ้าให้ในงวดนี้เลย และหลังจากกลับมาจากไหว้ศาลเจ้าแล้ว ลุงเจตกลับมานอนฝันว่ามีผู้ชายใส่ชุดสีขาวลอยมาบอกตัวเลขนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดใจก็ผ่านเลยครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางอีกทางหนึ่งนะครับ ในการแสวงหาโชคลาภของเรานะครับ ลองดูลองเสี่ยงดูนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมขอบคุณครับ ถ้าดูแล้วชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และติดตามช่องลุงเจตลอตโต้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะมีเลขเด็ดเลขดังที่ไหน ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ